พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่สวนพ่อถวิลครับอยู่ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับพาพี่น้องมาเบิงสวนบักทุเรียนภูเขาไฟที่ใส่ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยแบล็คแคทครับอยู่กับพ่อถวิลครับตอนนี้ย่างน้ำอันกวนเพิ่นอยู่นี่คือเจ้าของสวนครับพ่อถวิลพ่อถวิลครับใส่ปุ๋ยแบล็คแคทมาจักปีแล้วครับ
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองปีนี้เต็มปี
ปีนี้เต็มปีเป็นแนวไหนแนวปีนี้
มันกัดมันก็โออยู่มันคันมันเสียน้ำฝน
ครับ
ฝนมาพาสามรอบหนักๆสามรอบ
อืม
ต้นก็ไปต้นหนึ่ง
ครับ
<laughs> ถ้าฝนมาพาสิโอเคอยู่
อืมปีนี้เจอเรื่องราวของฝนเนาะ
แม่นแม่นฝนมาช่วงดอกบานพอดี
ครับ โอ้มันเป็นอหยังที่เขาเอิ้นว่าจังหวะที่มันผิดพลาดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าต้นที่ติดเราเป็นแบบใดนะต้นที่ติดแล้ว
ต้นที่ติดมันก็โอเคอยู่ต้นต้นต้นใดรุ่นก่อนน่ะโอเครุ่นก่อนรุ่นกำลังซ้ำไข่ไก่ไข่ห่าน
ครับ อืมป้าพาไปเบิ่งเนี่ยอืม
ต้นต้นผลมา
อืม
มันเป็นต้นต้นรุ่นก่อนอยู่ห้าหกต้น
ครับนี่ต้นต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้มันเป็นที่หลัง
อ๋อเป็นที่หลังมันมีหลายรุ่นมันบ่ต้นหนึ่งนี่อืม
แม่นแม่นต้นมีสองรุ่นต้นต้นทั้งเทิงน่ะมีหน่วยใหญ่นำ
ครับ อ๋อข้างบน
เจ็ดแปดหน่วย
ข้างบนมีหน่วยใหญ่นี่ครับรุ่นที่กำลังเป็นไข่นกก็มีตัวนั้นเป็นไข่ไก่ล่ะเนาะ
แม่น
กลายไข่ไก่ไปล่ะอืม
ไกลไกลไกลแล้วไกลห่านแล้ว
ครับไข่ห่านแล้วบัดนี้เรื่องเรื่องของรูปทรงมันเป็นจังไดพ่อ
รูปทรงมันก็ดีอยู่รูปทรงงามอยู่
ครับรูปทรงงาม
ต้นนี้รุ่นหลังต้นต้นต้นนี้มันมันมันตอนฝนตอนฝนตกเนี่ยมันคือแง่มันใหม่แล้วมันยังมันก็ยังไข่เนี่ยนี่
อืม ครับ
ช่วงตัวบานก็แง่ยังแง่ขาวที่มันมันมันไปแหงหล่นแหง
อืมครับนี่คือสาเหตุที่ตอนนี้พี่น้องทั้งศรีสะเกษเนี่ยทุเรียนภูเขาไฟนี่เจอกันปัญหาเรื่องของอ่าแหย่ล่นเนาะแหย่ลงหู้เพิ่นว่า
แม่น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 
<laughs> แหย่ลงหู้
ขวขวเหนียวอีหลีขวนั่น
<laughs> เออหัวเหนียวครับ
ขวเหนียวแต่ว่าแง่บ่อยู่
แหย่บ่อยู่ถ้าเป็นจังซี่นี่แหย่จะได้ก็บ่อยู่ครับถ้าเขาเอิ้นว่ามันใหม่บ่ทันสุดนี่เนาะอ่าหา
แม่นมันทันได้ป่องมันทันได้ขึ้นคันได้ขึ้นเจ็ด
ครับถ้าได้ขึ้นเกตแล้วนี่อยู่
แม่นแม่นอยู่อยู่ล้วนกับล้วนกับส่วนหน่อยนะ
ถ้า ครับเพราะว่า
สังเกตเบิ่ง
เพราะว่าระยะนั้นมันอ่าเขาเอิ้นว่ามันผสมเกสรแล้ว
แม่น
อาหารพลังงานต่างๆที่มันสะสมไว้มันถูกมันมันลูกมันดึงมาแต่พอมันยังเป็นแหย่ขาวอยู่เนี่ยพลังงานที่สะสมไว้มันจะต้องออกไปสร้างใบครับพ่อ
อืม
นะเป็นธรรมดาของต้นไม้เป็นธรรมดาของต้นทุเรียนแหละแต่ว่ามันผิดจังหวะแค่นั้นเนาะแต่ว่าการใส่ปุ๋ยแบล็คแคทเข้าปีที่สองนี่บ่
แม่นแม่นมัน มัน โอโอเคอยู่โอเคสำหรับปุ๋ยแบคแคทก็โอเคอยู่
ครับ
ถือว่าดีอยู่
อืมใส่ยากบ่
ก็บ่ยากมันสมบ่ยากเด้ล่ะ
อืม
มันสองอย่าง
ครับเบิ่งใบใบยังดีใบยังดีเทคนิคของปุ๋ยแบล็คแคทครับก็คือถ้าดอกมันร่วงไปแล้วเนี่ยดึงดอกใหม่เลยพอ
มันมันจังไดล่ะ
ดึงดอกใหม่ฉีดใต้ท้องกิ่งอย่างเดียว
คัน คันสิ คันสิเอามาใหม่ก็ย้านมันหล้าโพด
บ่หลาหรอก เฮ็ดนอกฤดูไปเลย อืม โอ้นี่มันมีหลายรุ่นครับพี่น้อง มันมีหลายรุ่นเนาะอ่าต้นนี้บานแล้วบานก่อนต้นนี้เป็นรุ่นรุ่นแรก
แม่นมันมันเป็นต้นต้นมันบานบานแช่หนาวมันสิมีอยู่บ่
ครับ
มีอยู่ ห้าต้นหกต้น
อ่านี่ครับ
ที่จังต้นนี้
อืมอืมอืม อ่ะพอเพิ่นพามาเบิ่งต้นนี้ อืม อันนี้แต่งออกบ่หรือจังใดนี่
ต้นนี้มันสลัดเองมัน
มันสลัดเองมัน
ต้นต้นเป็นที่มันเป็นเป็นเป็ดเป็นหยังมันก็ถิ่มออกถิ่มออกเองมัน
อืม โอ้ทำนี่ก็ถือว่าพ่อต้นเนาะพ่อเนาะ โอ้พ่อต้นครับเบิ่งรูปเรื่องเรื่องของรูปทรงบัดนี้เนาะ อู้ทรงสวยเลยนี่ ทรงสวยทรงสวยครับอืม นี่คือทุเรียนของพ่อถวิล ที่อยู่บ้าน บ้านผู้ดิน
บ้านผู้ดินตำบลภูเงิน
ตำบลภูเงินครับ พ่อพันธุ์อยู่ผู้ดินพัฒนาแต่พ่อถวิลนี่อยู่ผู้ดินธรรมดา
ผู้ดินธรรมดา
อืม <laughs> ผู้ดินธรรมดาครับอืม
ผู้ดินแต่ว่าบ่ได้พัฒนา
<laughs> โอ้ยรูปทรงมันแหมโอ้ยอ่อนซ้อนครับ นี่นี่ โอ้ พ่อต้นครับ
ต้นนี้ปต้นนี้เป็นสามรุ่นถึงว่าใช่ใช่ใหญ่
อืม ใช่
ตัวคนตัวผู้ต้นมันใหญ่แล้ว
อืม
ต้นนี้กำลังสิกำลังสิ สิเป็นไข่นกกระทา
อืม
มาต้นนี้กำลัง เขียวพวงไว้ตอนนี้เอ้า
<laughs> ตัวนี้กำลังมะเขือพวงนี่กิ่งนี่อ่ะ
เออ
กิ่งนี่กำลังมะเขือพวงแต่ว่ามันก็มีหลายรุ่นในต้นเดียวปีนี้เฮ็ดยากเนาะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจังได๋สิเอาทิ่มบ่คันเอาทิ่มก็มันก็มันมันตัวหน่วยใหญ่ก็บ่หลายบัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดหรือจะเอาปล่อยไปเลยบ่
บ่ ปล่อยไปเลยครับ
ได้ได้ได้อยู่ก็อยู่บ่อยู่ก็
ปล่อยไปเลย แม่นครับอยู่จังไดก็อยู่ เพราะมันคนละรุ่น
ย้าน ย้านย้านตัวตัวใหญ่ที่สิดึงอาหารแย่งอาหารเขาไปกินหมด
เอ่อแย่งอาหารบ่เฮาเติมให้อยู่สม่ำเสมอบ่มีปัญหาครับ เฮาเติมอาหารให้สม่ำเสมอเพราะว่าจักหน่อยลูกใหญ่ไปมันก็วิดล่ะมันมันก็ผ่านล่ะแม่นบ่ล่ะอู้แต่ว่ารูปทรง
เออ
จักผู้หนึ่งสองสองสี่
บ่ได้แต่งคันบ่ได้แต่งซ้ำเลย
ห้า ห้าผู้ได้หน่วยเนี่ย อ่าเนี่ย
จุ่ม จุ่มนั่นจุ่มนั่นเป็นเป็นหกหน่วย
แม่นจุ่มนั่นสวยเลยแหละสองสี่หกสวยเลย สองสี่หกตัวนี้มีเป็ดตัวหนึ่ง
อ่า
มีเป็ดตัวหนึ่งโอ้นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
ก็เลยบ่ได้ขึ้นเอาออก
อืม อ่ะติดตามตอนต่อไป พ่อถวิลเดี๋ยว หามุม เรื่องของใบเรื่องของหยังนี่ยังดีเด้อพ่อ
อืม
เนาะ
ใบใบมาใหม่แต่ใบใบมาพร้อมดอกกัน
อืมเนี่ยเราใบนี่โอ้ใบยังดีครับครับสวนนี่โอ้ทรงต้นสวยครับเอาหามุมถ่ายรูปให้แหน่เบิ่งถ่ายสิถ่ายรูปพ่อถวิลเนี่ย
ใช้กลางๆอยู่
ฮะ
เอาให้กลางให้ดี
เอาเอาเอามีต้นว่ามีหน่วยนะแม่
โอ้ต้นพุ่น
เอาต้นไหน
ต้นต้นน้อยเต็มต้นนะ
อ่าหน่วยเต็มต้นเออพาไปเบิ่งหน่วยเต็มต้น
คือมันตอนนี้มันถือว่านี่สี่สิบกว่าอยู่ถือว่าหลายอยู่
อืม
เป็นเป็นพี่กายได้เพาะแค่สองหน่วยต้นนั้น
แสดงว่าแต่ละปีนี่คาดหวังบ่ได้แล้วเนาะ
บ่บ่
อืม
เป็นดอกหลายๆว่าจะว่าจะสิได้บ่แม่นบัด
เออบ่ได้นะ
ธรรมศาสตร์มาธรรมศาสตร์คือว่าคุมบ่ได้คือว่าแหละเนาะ
แม่นครับอันนี้คือมันควบคุมบ่ได้
แม่น
อืมแต่บางคนน่ะเจอเจอวิกฤตเนี่ยเอาหันหน้ามาบัดนี้โอเคหนึ่งสองนี่ครับพ่อถวิลกับการใส่ปุ๋ยแบล็คแคทเข้าปีที่สองครับผลผลิตโอ้หามุมถ่ายตอนนี้ครับคักคักอืมต้นนี้ว่าเขาต้นไหนเขารักพี่กายต้นนั้น
ต้น
<laughs> โอ้เดินทางต่อครับมันต้นไหนที่มันมันดอกหลวงๆนะพอเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งไหมที่มันแบบว่ามันร่วงไปนะเดี๋ยว
ดอกจะหมดนั่น
แม่นแม่น
ใบมันก็ดีแต่ว่ามันจะไหนเป็นเป็น
นี่นี่ต้นนี้
บ่ต้นนี้ต้นนี้บ่ออก
นี่นี่ ต้นนี้บ่ออกบ่
บ่ออกอยู่สามออกอยู่สามสี่สี่จุ่ม
อืม
อ่ะอ่ะเห็นหน่อยหนึ่งซ้ำปมือเนาะ
แต่บ่แน่เด้นี่
บ่บ่มาแล้วล่ะ
บ่มาแม่นบ่
เนาะมันอยู่ที่สันดนล่ะ
โอ้อยู่จังซี่โดนล่ะ
นี่นี่นี่ต้นที่ที่มันไปหมดเลยมีสองสามต้น
โอ้จนน้ำไหล
โหหน้าขาวหมดอยู่แถวนี้หรอก้
โอ อ่ะต้นนี้กำลัง
นี่ต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้ไปเบิดเลย
ดอก แม่นหักจิหักกินหมดล่ะอันนี้มันขัวมันใบมันก็ดีก็คือหมูอยู่เลย
แต่ว่ามันเจอเจอช่วงนั้นไงครับบ่
เพราะว่าต้นนี่มันมันโดนมากโดนนี่ต้นนี่ส่วนส่วนหลายมันสิบานใส่กับกับฝนพอดี
อืม
ปันดอกใส่ฝนช่วงฝนพอดี
แสดงว่าตอนที่เป็นดอกนี่คือแบบเต็มที่เลย
แม่น
ดอกหลายคักปีนี้
แม่น
จนแบบว่าอืม
นี่แต่เรียนแต่ศาสตร์มัน
อืม
มันนี่ก็รูปทิ่มมันล่ะ <laughs> อยู่ใต้มัน
ต้องเบิ่งว่ามันสิมาใหม่บ่
มาใหม่มันก็มันก็สิลาไปอีกเด้อบัดนี้มันเน่าเทศแล้ว
ลาก็บ่เป็นหยังลาก็บ่เป็นหยังให้มันผ่านไปโอ้
แต่ว่าต้นต้นต้นนี้ก็ถือว่ายังหลายอยู่
ลงมาข้างล่างครับเด้อ เออ
ถึงมันโลนแต่มันก็ยังยังเหลือหลายอยู่
อืมอืม
ซ้ำนี่มันยังโอเคนี่ซ้ำนี่มันก็จังไดมันก็หลายอยู่แล้วแหละ
ครับเนาะคุณนะ อืม
มันขึ้นมัน มันขึ้นเกล็ดล่ะ มีโอกาสโอกาสมีโอกาสรอดหลายหลายสูงอยู่
คือถ้ามันขึ้นเกล็ดแบบนี้เนี่ย
แม่น
อ้าว
เกล็ดขึ้นมันขึ้นขึ้นป่องขึ้นหยังกัน
ครับ อืม ทุกคนเจอทุกคนที่ร่วงอ่ะมันเจอช่วงนั่นล่ะช่วงที่บานดอกแล้วก็
อืมอืมอืม
แหย่แหย่ลงแหย่
ต้นนี้ต้นนี้ก็หลายถือว่ายังหลายอยู่
เออ
ต้นต้นนี้ก็โอเคอยู่
เออ
ต้นนี้กำลังเป็นหน่วยปีแรกอยู่
อืม
ตัวนั้นต้นใหญ่ปานบ่ปีกายก็บ่ออกนำเขา
โอ้พี่อายบอกนะหมู่
บ่
อืม ปีนี้กำลังออก
แม่น อดกันแล้วอดสามรอบยังคือเก่าอยู่ปีกายนี่
อืมเฮ็ดจั่งใดก็แล้ว
เฮ็ดจังไดก็แล้วเลยปล่อยบัดนี้
อืม มาปีนี้เธอเพิ่นได้ซ้ำ
แม่น
อ่า ได้ บัดนี้ได้ลงได้ทาจอกทาจิบได้อัน อิหยังก็ออกศอกป้ายออกศอกออกซินคือเขาบ่
นั่นน่ะเฮ็ดจั่งใด โอ้ทางทาง
ขูดต้น แม่นแม่น
ถ้าถามเขาแล้วเขาว่ามันโอ้เฮ็ดไปแล้วมันก็คือเก่าเขาว่า
เออ
ก็เลยบ่ก็เลยบ่เลยบ่มาลอง
อืม บางคนว่าป้ายจังอยู่บางคนว่าป้ายจัง
เออ
บ่ป้ายก็อยู่นั่นนะแม่นบ่
แม่น
สุดท้ายก็บ่ป้ายไปเลยดีกว่า
แม่น
อืมเอาแบล็คแคทอย่างเดียว
นี่ต้นนี่ต้นหนึ่งอีกนี่
เออ
ดอกดอกหลายบ่ยัง
ดอกหลายบ่ยั่งต้นนี้
แม่นโอ้ดอกหลายแฮงเด้ต้น มึงติล่ะ
อืม
จังได๋จะเป็นไปหยัง
บ่เหลือครับเหลือกันหน่อยๆเนาะ
บ่อยู่ดอกงั้น มัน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 บ่พัฒนาไปหน้าเหลียวเบิ่ง
อืม
มันก็ โอ้มีฝนมีฝนแฮงกับฝน
น้ำเลยครับอย่างที่บอกตเสมอแหละว่า สิ่งที่มันควบคุมบ่ได้สิ่งที่แบล็คแคทซอยบ่ได้คือฝนมาเติมในช่วงที่
อ่า
ที่มัน มันบานดอกอะ
แม่นเฮา
นั่น
ยามยามมันบ่เอาน้ำ
แม่นครับยามนั้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่เพราะว่าถ้าถ้าบานดอกนี่ปึ๊บนี่พอถอยน้ำเลยแม่นบ่งดน้ำเลยแม่นบ่
มันถอยแต่ดอกหอมพู้น
แม่นบ่
ดอกเริ่มหอมก็เริ่มเริ่มรดน้ำแล้ว
อืม แต่ว่าต้นโอ้ต้นสวยแฮง
ว่า ต้นมันขาด
โอ้นี่ต้นขาดบ่มันหักลงมาเลยบ่
ขาดเครื่องเลยอีกเครื่องเลยอีก
โอ้นี่
รอบตอนนั้นฝนรอบแรก
อืม ต้นนี้ตัวงามๆนะแม่นบ่
แม่นต้นอยู่จริง
อืม
ว่าสิตัดยอดเพิ่นบ่ได้ตัดซาปีนี้ล้มเอาตัดลงให้หลายโพด
<laughs> เออ อ่ารุ่นต่อไปครับแต่ว่าก็ยังมีความหวังว่าสิได้ ได้ผลผลิตอยู่ครับปีนี้สำหรับสวนพ่อ
คันเห็น
ถวิล
คันเห็นซ้ำนี่ก็คิดว่ามันก็ยังหลายกว่าปีกายอยู่แต่ว่าความเหมาะสมเป็นจังได๋ตอน
อืม ครับ อู้เนี่ย
แนมพอแนมขึ้นไปก็ยังยังยังถือว่ายังอยู่
มันยังพอต้นเนาะ
แม่น
ก็ติดตามต่อไปแต่ว่าปีนี้ความชื้นเพราะว่ามันดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วความชื้นฮอดฮอดเดือนมีนานี่
โอ้ยไปเอาเบิดภูมิสี่สิบกว่าแล้ว
โอ้ แม่นครับอุณหภูมิไปสี่สิบกว่าแล้วนี่มื้อนี้ยังยี่สิบกว่าเท่านั้นเด้อืม ยี่สิบกว่าอ่าติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับสวนพ่อถวิลมันจะเป็นแบบใดมันจะออกมาในรูปแบบใดนะครับในปีนี้ แต่ว่าเรื่องของต้นเนี่ยผมบอกเลยครับว่าสมบูรณ์คักสมบูรณ์ดีแห้งเรื่องของใบ ใบยังเขียวครับ แต่ว่าต้นอ่าใบนี่เจอปัญหาเรื่องของ อัน
ไรแดง
ไรแดงอยู่ด้วยนี่หลายๆ
อืม
<laughs> มันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่ต้องเจอศัตรูพืชเนาะแต่ว่าถึงว่าไรแดงสิเอาไปกินเนี่ยก็ ก็ยังดีครับเบิ่งความหนาเบิ่งความแบบยังโอ้ใส่ได้ นะครับการสะสมอาหารยังดีแฮง ที่สำคัญต้นก็บ่โทรมบ่มีปัญหาเรื่องของต้นโทรมเลยครับปีนี้ อืมสุดยอดครับสวนพ่อถวิล ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับคลิปนี้จบซ้ำนี่แหละครับ
คันใดคันใด